CQK Hotpot
วันนี้เราจะมาเปิดร้านใหม่นะคะ ที่เราไม่เคยมากินนั่นก็คือ CQK หม่าล่าหม้อไฟ เห็นเพื่อนบอกว่าอร่อยมาก เราก็จะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ พร้อมไหมคะ Let's go ค่ะ นี่เขาก็จะให้เราสั่งอาหารแบบนี้นะคะ อ่ะกินอะไรอุ้ยนี่ไงเขามีซุปเนื้อ ซุปหม่าล่า เนื้อหม่าล่า มีหลายแบบ มีเนื้อด้วยนะ
เออ
มันก็จะมีทั้งซุปหม่าล่า ซุปกระดูกหมู แล้วก็ซุปมะเขือเทศ มีสมองหมูเนี่ยลองสมองหมูไหม เอาเนื้อติดมันไหม เนื้อติดมัน เมนูก็คือเยอะมากๆมากๆเหมือนไหที่เราเนาะ feel นั้นเลยอะเยอะมากๆมากๆอยากกินอะไรครับ มาจับไปเลย มีทานเล่นยำรสแซ่บเยอะมากเยอะมากเยอะมากทุกคน
เฮ้ยเบ็ดผักด้วยว่ะอ่าจัดมาจัดมา
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกัน เราวันนี้เราเป็นธีมเนื้อค่ะ
ไหนบอกว่าเบ็ดผักไง
โอ้โห
เออ
ไม่มีพูดคำว่าผักออกมาเลยอ่ะ
เออ งงอ่ะ
เออ
ก็สั่งแต่เนื้อเนาะ
เออทำอะไรอ่ะ
ชาร์จแบตค่ะมีที่ชาร์จแบตด้วย
โอ้ยมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะ
ดีดีดูดีมาก
เหมาะมากเลย ปังมาก
เห็นไหที่เรามี
อืม มาแล้วครับ เลิศ ดอกกุ้ยช่าย เชฟเต้าหู้ยี้ซีอิ๊วน้ำมันงาก่อนน้ำมันงา มีน้ำมันงาอยู่แบบนี้น้ำมันงา น้ำมันหอย น้ำมันหอยด้วย คือที่นี่นะคะ เขาจะ <laughs> ที่นี่เขาจะแบ่งน้ำจิ้มอะตามซุป
อืม
เออ เรากินซุปอะไร เฮ้ย อันนี้ไม่ไม่ แล้วก็ซอสงา เต้าหู้ยี้ดอกกุ้ยช่าย ซอสงา นี่ซอสงาทุกคน
น่ากินมาก
เราเราชอบเราชอบซอสงามาก
เออ
อันนี้สำหรับกินซุปใส
เรามีซุปไข่เหรอเรามีซุปไข่เหรอ
ซุปหม่าล่า ซุปกระดูกหมู แล้วก็ซุปมะเขือเทศ ไม่มี ไม่รู้อะไม่มี ไม่รู้อะไม่มี ไม่รู้อะมันมีแค่สี่ซุปอะ
เออเอาไป
อันนี้แล้วกัน แล้วก็อีกอันนึงเราจะลอง ทำแบบน้ำซุป
ซุปเผ็ดชาปะ
เออน้ำเป็ดชา
น้ำมันงา
เป็นน้ำมันงา น้ำมันงา
ต้นหอม
แล้วก็ต้นหอม
นี่ต้นหอม
แล้วก็
ผักชีแล้วก็น้ำมันหอย
ผักชีด้วยเหรอ
อืมกินได้ปะเนี่ย
กินได้ ลอง เรื่องนี้ง่ายนะ แล้วเราก็ขอแบบ original น้อง นี่เขามีน้ำจิ้มนี้ด้วย
ซอส
เดี๋ยวไปกินกันค่ะ แบบยังไม่จิ้ม เหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม
ก็ดีนะ
เขาบอกว่าต้องจิ้มมันเป็นยังไงบ้างคะ
ได้อยู่
หอมไหม
ถ้าเป็นถั่ว
อ๋อ ก็มันหัวค่ะทุกคนชมนะ
อร่อย
อร่อยไหม
ข้างนอกมันจะแบบกรอบๆอะค่ะแล้วข้างในข้างในมันจะนุ่มๆแป้งแล้วจิ้มนมคือแบบโอเคเลย
อันนี้โค้ก
ข้างนอกกรอบๆ
ข้างในนุ่ม
แล้วก็ไอ้เก็บ ที่เขาเรียกว่าอะไรวะ
ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมเนื้อนี้กันที่เพื่อนบอกว่ารสชาติเป็นไงนะขอหน้าหน่อยขอหน้าหน่อยหน่อยหน่อย
ที่ใส่ในข้าวต้มอ่ะ
หน้ามากินเนื้อนี้ หน้าเป็นไงติ๊บ ที่เพื่อนทำหน้าแบบงงๆ สี่ทุ่มเอ๊ะได้กลิ่นเปรี้ยวแล้ว
ผักกาดดองนี่เขาไอ้ผักผักกาดนี่เขาต้มบ่
มึง มันมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง
ไอ้ผักดอง
ปักบากปักบากปักบาก มาแล้วนะครับตอนนี้เขาเคลียร์ทีละหม้อเขาเคลียร์ซุปมะเขือเทศจบแล้วต่อมาเขากำลังเคลียร์ซุปหมู
ไม่เว้ยประเด็นคือแม่งเหลืออยู่ในหม้อเยอะมากอ่ะเอาจริงๆแบบพวกเนื้อสัตว์อ่ะ
แนะนำนะถ้าใครกินซุปเนี้ยไม่ควรใส่ผักหรืออะไรลงไปเลย
เออไอ้เหี้ยตักมามีแต่พริก
เนี่ยนี่เพื่อนแจ็คเขาแบบ ทุ่มเทมาก
เอาละอีกละ
มากับแฟนเหรอ
ฮะ
อ่ะ
เขาเขาไปมีแฟนใหม่แล้วกูแบบกูเป็นหมาไอ้เหี้ยมากับเรา
คนคือจะบอกว่าเรากินเสร็จแล้วนะคะสำหรับร้านที่มีชื่อว่า CQK CQK หม่าล่าหม่าล่าหม้อไฟ
มาก
มันมีฝั่งนู้นอะ
คือเป็นไง ชอบไหม
ก็ เราเป็นคนไม่ค่อยชอบกินอาหารจีนแต่ว่าก็ได้อยู่
คือเพื่อนเราอ่ะพอดีว่าพอมันเป็นกฎแบบกฎเองอ่ะเพื่อนเราก็ไม่ได้เลือกจานเล็กจานใหญ่ก็คือสิ่งที่ได้มาแม่งเป็นแบบจานใหญ่หมดเลยเว้ยเราเรากินสี่คนอันนี้พูดราคาก่อนนะเรากินสี่คนอ่ะหมดไปตกคนละเกือบเจ็ดร้อยก็คือประมาณ สามพัน กว่าบาทแต่ว่าช่วงเนี้ยถ้าใครมากินตอนเนี้ยคือเขามีบัตรสมาชิกบัตรสมาชิกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าส่วนลดสามสิบเปอร์ค่าสมาชิกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้ส่วนลดสามสิบเปอร์ก็คุ้มนะเดี๋ยวไปคุยกันเรื่องราคากับคุณแจ็คดีกว่าค่ะคุณแจ็คคะแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เนื้อดีครับ
เนื้อดี
แต่ว่าอย่าสั่งเยอะครับ
อย่าสั่งเยอะใช่เพราะแจ็คเขาเป็นคนเก็บให้เอ่อ the best ที่ต้องกินเมนูหนึ่งคุณตีแพ้เหรอ
ให้ฮักเก่ากุ้ง
ถูกต้องหนิงก็ให้ฮะเก๋ากุ้งเหมือนกัน แจ็คอะ
เราชอบเนื้อที่มันเป็นม้วนๆน่ะ
ม้วนม้วน
ฮะเนื้อ
อ๋อเนื้อที่ข้างในเปรี้ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อที่
ไม่ใช่ที่ยื่น
อ๋อรู้แล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูอ่ะคุณนาเดีย
ก็เนื้อนะ
เนาะ
เนื้อโอเค
สำหรับใครที่มาก็มีที่จอดรถเนาะร้านเลิศร้านใหญ่มาก
ใช่ที่จอดรถเยอะมากร้านใหญ่มีหลายโต๊ะ
แล้วก็มีที่จอดรถ happy ห้องน้ำสะอาดไหม
สะอาด
สะอาดร้านกำลังเปิดก็อยู่แถวแถวเออศูนย์วัฒนธรรมอ่ะมารถไฟรถ MRT ศูนย์วัฒนธรรมก็คือเดินมาได้เลย
เออศูนย์วัฒนธรรม อืม
เนาะก็วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
<laughs> คลิปหน้าไปไหนดีวะโอ๊ยตก อะตกตก
ไม่ต้องไปไงใช่